ไปเลย
สวัสดีครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีครับบ่าวดินห้อยดินที่นิสานครับ
อ่ะสวัสดีจ้า
พี่ศรีแม่นิดครับ
ครับมา
ครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิงเห็ดครับผม
ครับ
มาเลาะเบิงเห็ดอยู่ดงใหญ่ครับหม่องได้มาแล้วพี่น้อง
เอาอีกจักตัว
เมื่อนี่เสียเอาอีกอยู่จักสองตัวสามตัว
มื้อนี้เอาคนละ
บ่
มื้อนี้เอาคนละโตพอดี
โอ้ยแต่มือน่ะน้ำหาอยู่กับเมื่อยละ
ครับผมมื้อนี้กับบ่าวบอยกะกราบขออภัยพี่น้องในไลน์ด้วยครับเพราะว่าขากล้องบ่าวบอยเสียครับสร้างอยู่ครับผมพี่น้อง
เดียวกันยังยากอยู่
ขากล้องบ่าวบอยเสีย สงสัยมันตกหายตอนที่ว่าไปหาหน่อไม้ครับผมพี่น้องกับบ่เห็น ยัน เดี๋ยวสิเราเอาอันไม้ไผ่แถวนี้ซักเบิ่งครับมันสิได้บ่ครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ฝากรุ่นเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยกับทีมงานนี้นะครับสวัสดีคร
คัรับ
บ
สวัสดีค่ะ
สรุปผลงานครับสวัสดีครับ
นี่เด็กงามไผเป็นงาม
โอ้ ครับผมมื้อนี้ก็ ใส่มือไปก่อนนะครับผมพี่น้องครับ ใส่มือถือไปก่อนครับ เพราะว่าขากล่องเสีย แค่นี้จะ แฮมบอเสีย <laughs> จากข้าเบิ่งของเจ้าของกันว่ามันยั่งบ่ อุ้ยพี่น้องยั่งอยู่คือเก่าอยู่ หำ <laughs> หำยังอยู่คือเก่าอยู่บ่เสียบ่เสีย นะครับผมมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้สิได้บ่ครับผมพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ กล้องมันก็สิเต้นไปตามจังหวะของหัวใจด้วยครับผมพี่น้องตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมตุ๊บตุ๊บต่อมต่อม ไปครับผมสิพ่อเฮ็ดอีหยังเนี่ยครับมื้อนี้ครับผม คนหลายหลายพี่น้องเขามาหอดดงกระได คนเต็ม
เบาดินหมาแล้วครับเฮ็ดของชาติครับ
แอะ
เนี่ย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 หาแน่มาแน่
ใส่เบิ้ง
อืม
แอะ
มันก็ต้องปาดขาอย่างเงี้ยครับเก็บอย่างเดียว
ใส่เบิ้งใส่เบิ้ง ใส่เบิ้งใส่เบิ้งหน้านั่น
เบิ่งหยังหนาบ่เคยเห็นบ่
หน้าจังได๋เฒ่าแท้ <laughs> แกงคนก่อนนะมื้อ ไปครับผมพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งเห็ดนำกันครับได้บ่ครับผม โอ้ยละโงกหล่มปลางาง ดอกหนึ่งครับเอาคือเก่าครับผมพี่น้อง ดอกงามอยู่ครับ เห็ดผึ่งสาดครับพี่น้อง ดอกสวยๆครับ หนึ่งจูมครับ นี่ดอกหนึ่งจูมหนึ่งจูม เห็ดละโงกเห็ดละโงก เห็ดละโงกขาว ดอกที่สองครับพี่น้อง สวยงามสวยงามครับ ปาดพี่น้อง เห็ดเผิงไข่เห็ดเผิงไข่ดอกบักใหญ่เลย โอ้แห้งบ่ได้เกะ ปืด ปาดเห็ดเผิงไข่ใหญ่ นี่พี่น้อง โอ้ดอกเดียวเห็ดเผิงใหญ่ครับเห็ดเผิงขาว เห็ดเผิงขาวหรือว่าเห็ดเผิงไข่ครับนี่แกงหวานครับ พวกนะครับว่าเป็นเห็ดเมืองนอกเลยพี่น้อง สุดยอดเลย อันนี้เห็ดผึ้งแขกครับ จะมีรสขมนิดนึงครับแต่ว่า แซ่บ พี่น้อง แกงแซ่บครับ รสกรุบกรับกรุบกรับ อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดเผิงไข่อีกแล้วครับ เผิงไข่สองดอกครับพี่น้อง โอ้ หลุดแล้วครับหลุดแล้ว มานะครับ ดอกนี้ก็สวยๆครับ ขากล้องเสียจับกล้องมือหนึ่งของญาติบาทคำพี่น้องหลายๆเด้อ อาทิ ตะคุกตะกักนะครับผม โอ้ย เห็ดผึ้งเข้ากำมาแล้วของอร่อยของแซ่บ ดอกเล็กแหกสมานมาแล้วพี่น้องพี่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 ดอกนึง ดอกหนึ่งครับ โอ้มีหอดกาแฟ สุดยอดเลยพี่น้อง เอาดอกนี้ก่อนครับ ชูอ่อนๆนิ่มๆเกียงหวานๆ นะครับผม เขากำ สองดอกสวยๆเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องอีกสองดอกครับ สองดอกสวยๆครับ พี่น้องผม ปาดเลยปาดเลยชับชับชับ ปกติแถวนี้มันเคยออกครับ ออกหลายน้ำด้วยครับผม ปีนี้มันสิออกบ่เท่านั้นแหละครับผม แต่ว่ามันก็ออกกู้ปีครับบางนี่ออกกู้ปีก็ได้มาเก็บอยู่ครับ แต่ประทัดเพิ่นจะเครือครับ บ่ทันพี่น้องเพิ่น ไม่มีอะไรเลย ดอกนึงครับผม อีกหนึ่งดอกก็จะพอมาแต่ละดอกแต่ละดอก ครับผมพี่น้อง ดอกยางงามเลย หนักข้างครับผม ไม่ค่อยมี พี่น้องเพิ่นเก็บไปหมดแล้ว ออกห่างห่าง ดอกนึงครับอุ้ยสองดอก สองดอกสองดอกพี่น้อง ครับผม ครับ มีดอกนึงครับ โอ้ยดอกตุมูติมีแกงก็เป็นตะแสบเลยพี่น้องครับนี่ โลกต้องการ ดอกนึงครับผม โอ้ย ดอกกำลังเป็นตาหัก ตรงนี้ครับ อ่าดอกกำลังเป็นตาหักพี่น้อง กำลังเป็นตาหัก ปานนี้ ขอไปแกงจักสีได้บ่ สีได้บ่สีสีได้บ่ นี่ เก็บไปเลยพี่น้อง พี่น้องเพิ่นมาหาเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็เอาคือเก่าครับผม มาบ่อยบ่เอาเพิ่นมาเคียมรุ่นเพิ่นก็เอาคือเก่าครับ ดอกนึงครับ ดอกกำลังงามๆพอดีค่ำเลย ครับผม อันนี้อะไรเอ่ยอุ้ย นี่เห็ดครับเห็ด เห็ดข้าวกำแกงแซ่บแซ่บดิพี่น้องเลย แกงกะหวานนี่ดอกน้อยเพิ่นครับ ดอกน้อยอันนี้ก็น้อยเกินไปครับบ่เอา ยังน้อยอยู่ ข้างในจะใช่ไหมไปดูกันครับ ข้างในจะใช่ไหมไปดูกันครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ แต่ตัวนี้ใช่อยู่ครับ นี่ครับผมพี่น้อง นี่นี่นี่ครับสามดอกครับ ได้หมดเลยครับ เอาทุกดอกครับ ครับกะที่เบิ้งเป็น บัวถึกตาพี่น้องเนี่ยเด้อครับผมพี่น้องเพราะว่า บ่บ่อยขากล่องเสียครับ สั่งยังสั่งตัวใหม่เพิ่นยังบ่มาครับผม ได้ถือเอาครับมือหนึ่งถือเอาครับผม มือหนึ่งกดกล่องทายเอาครับ ครับผม อุ้ยสองดอก สองดอกสองดอก ครับผมพี่น้อง สวยๆครับ ดอกงามพอดีแกงเลย โอ้ยขาออกพี่น้องครับ เอาดอกนึงครับ ดอกเดียวครับสองดอกเอาไว้ก่อน โอ้ยผีครับผม ตรงนี้สี่ดอกเอาหมดเลย สี่ดอกเอาหมดเลยครับ พอดีพอดีเขางามครับนี่ครับ สี่ดอกสวยๆ พอดีคำพอดีคำเลยพี่น้อง ว่าได้ยิบขึ้นมาครับผมพี่น้องตัดในข้านี้เลยครับ พี่น้องจะ ว่ากันเด้อครับผมพี่น้อง ก็สิมีผู้ว่าอยู่ดอกครับ <laughs> ก็สิกินตาเพิ่นอยู่ เฮ็ดจังไดได้พี่น้องเอ้ย อย่างไงขึ้นมาอยู่ครับผม ก็สิเก็บเอาเลยก็ได้เด้อครับ เก็บเอาเลยก็ได้ จะปิดปาดขาก็ได้ครับแต่ว่าก็อยากปาดขาไว้จังซี่ครับเพราะว่าเสือเพิ่นก็อยู่ตามขาตามเงาครับ อยากให้เพิ่นได้ บ่อยากดึงเสือเพิ่นออกมาครับผม ดอกนึงครับ เห็ดหวานเห็ดหวาน เห็ดหวานมาแล้วจ้า เราดอกเงี้ยไปหมดมันเกิดไหมพี่น้อง รอบใหม่รอบใหม่ครับ เอ๊ะเห็ดเอียงซะนี่ เห็ดขอบกำตัวไหนแม่ แม่มาหาทั้งผีแม่ แม่มาหาเห็ดขอบกำ ตกน้อยๆเนี่ยงามๆพอดีคำเลยแม่ กำลังค่าเขียวพอดีพอดีเลยแม่ ฮัน พี่น้อง พี่ดอกหนึง ดอกหนึงพี่น้อง อุ้ยมันออกอยู่นะครับ มันก็ออกอยู่นะครับ นี่วัวนี่ดอกหนึงครับอุ้ย เตะเลยครับ เตะจะล่มป่างางเลยครับ เห็ดข้าวกำครับ เห็ดเขากำ ติดหำอ่อนตอน เห็ดข้าวจีติดอ่อนตอนคือกัน
มันอยู่แนวใดสิให้เบิ่งแหน่ โอ้เห็นน่ะเห็นบ่
ก็ นั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นมัน
เอ้ยเห็นหัวตาที่หา
โอ้ย
เห็นบ่แต่เดินก็บ่บอกบ่สิโอ้ยหูข้างหลังนี่กูตายอยู่
ปาดใจเย็นลมปานที่แตก ดอกงามงาม มันมันมันต้องนั่งหา มันมันต้องนั่งหาพี่สีดอกกำลังงาม ดอกกำลังงามงาม
คิดเบิ่งก่อน <laughs> เฮ้ยดอกงามจ้ะ
ดอกงามพอดีแกงเลยว่ะ อุ้ยพี่น้อง เต็มเลย เออพี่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 
อืมเป็นยังไงอยู่สิ
พี่สี พี่พี่
อ่า
พี่
เอ้า
เอาไหมเอาเอาตั้งก่อน
บังมือ อู้กำลังเกิดอีกจะสามมือดูมา
โอ้
เป็นปลายลาย
มืออื่นก็ใหญ่แล้วมืออื่นมือฮือ
บ่เป็นปลายลายก็เอานี้เบิด
อ้าย
อ่ะพี่
เก็บเห็ดพี่เด้อ
เห็นสินะ
เงี้ยเงี้ยพี่เอานี่ก่อน
เห็นยังไง นะพี่ ยังหลายดอกอยู่นะ โอ้ยเห็นบ่ล่ะนี่เหยียบอันนี้ใส่มันเห็นบ่มันบ่เห็นยังไง หึขันมันใหญ่ ซ้ำนี่ห้อยยางกายเลยนี่
นะครับ
ยางกายเบิด ก็มันเก็บเลย มันอยู่ในกระตามัน
ไม่
ขันใหญ่ อันนี้บ่เรียบ
ดอกน้อยแห้งก็บ่เอา ก็เลือกได้
<laughs> เรียกได้แล้ว
เก็บหมดเลย
จำเอา
พี่น้อง
พอดีคำ
พอดีคำพอดีคำ
กินบ่พอ กินบ่พอ ผู้โพ
โอ้พี่สีพี่สี
ฮะ
นี่มันล่มนี่
อ๋อมันเหยียบตั้งแต่ตอน ยังผู้กินโพมันหาดอกคุณมันนี่
เหยียบไปไว้เลย ต้นดอกเป็นตะหักตะหักเลย
สิได้ยางตายเบิดอีก
พุ่นน่ะสองดอกพุ่นพี่น้อง
แต่ยังว่ามันอยู่หมองใดก็บอกให้หยุดให้เบิ่ง
พี่น้องกลัวเห็นแต่อันบ่
เอาแม่แม่จกแม่แม่ จกแม่
บอกให้หยุดให้เบิ่งเอามันยังเห็น
จกเอา โอ้ดีดี พวกนี้ดอกกำลังงามๆเลือกเอาแต่ดอกงามๆได้ข่อย
เนี่ยเอาแต่ดอกมันพอดีพอดี
แม่น
มันบ่มีดอกเขาเห็นเก็บดอก
มองนี่พี่น้อง อู้สามดอกเลย
หาย ยังนี่หน่อยอยู่
สามดอกพอดีพอดี ครับผม เฮ้จะเบิ้งจะเบิ้งจะเบิ้ง เอาดินจะเบิ้งจะเบิ้ง เฮ้ มีแต่ดอกงามๆคือผู้ให้นี่แหละ
มืออู้จะมันไม่สิ
เนี่ยนี่จะเบิ้งดอกนี่ยังน้อยๆอยู่ยังบ่เอา ยังบ่เอา อ๋อผมเพียงว่าดีก็เห็น ข่อยบ่เห็นเจ้าเห็น
กระดอกน้อยๆนี่
พุ่นน่ะอ้ายข้างในก็มี
มันพันละศูนย์อยู่
ข้างในก็มีโอ้มันเอามันเอา
มันศูนย์
มันเอามันเอา
ศูนย์พันใดๆพุ่นละมันกำลังเกิดคือว่า
นี่นี่เอาไหมพี่สีปลาเนี่ยนี่สองดอก นี่นี่ดอกนึง
มันกำลังเกิดเนาะมัน
โอ้ยน้อยต่อหุ่น
ต่อเลยโอ้คุณ
ข้าวครับ
แท้
เมียนมือสองมือเห็ดดอกงามเลยนี่
อือมือพอดีเลย มันบ่ เห็นบ่
โอ้ยพี่น้องจีจีจ
อ้ามาดอกีงามคือดอกนี้
มีอยู่ดิมีอยู่
นี่ดู
มีอยู่มีอยู่ นี่แหละมันออกแถวนี้ละ เกิดแถวโน่นนี่นี่นี่พี่สีมันออกอยู่แถวนี้นี่นี่ป่านี่ ขอเห็นแล้วจะปา
ใส่
ขอสีเอาเอาเก็บดอกนี่
ใส่ เออใส่
พูน ตัวบักงามหนึ่ง
ไม่ยอมบอกเลย
ขอสีไป
ไม่ยอมบอกเลย
พี่
เออ
พี่ที่บอกจังไดขอสีเอาอยู่ คุณนะครับพี่น้องครับสวยๆเลย งาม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  สามดอกสี่ดอกพี่สีไปเอาทั้งนั้นไปเอาทั้งนั้น
อ้าว
นั่นนั่นสองดอกนี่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 
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วสองดอกสองดอก
เปียกงามพี่น้องเพื่อนนะ สุดยอดเลยครับ
ซ้ำนี่เนาะ
เนียนพอดีงามเลยซ้ำนี่
ซ้ำนี่ พอดีกินพอดีงาม
ดอกซ้ำนี่พอดีกินเลย
มองนี่ดอกงาม
ปาด ดอกงามเลย
อืมมันมีขาข้างยางบ่
มองนี่มันโผล่ก่อน
หาดีๆหาดีๆ
แต่ขาข้างยางคอนะมันดอกอันนั้นมันดอก
พี่หัวดินกำลังเอาครับ
เอ้ยดอกข้างๆเจ้าน่ะ
ดอกข้างๆอ้ายข้างๆเจ้าน่ะสองดอกน่ะมางามเลยนะ
ขวามือขวามือ
เฮ้ย สวยงามตามท้องลายครับ อุ้ยอุ้ยสี่ดอกอุ้ย ปูด งอยโพนอยู่พี่น้อง ปืดงอยโพนเลย
มองได้มองได้
หนึ่ง สองปาดไว้ก่อนปาดไว้ก่อน
อ้าวคุณเหรอเดี๋ยวเจอ
สาม สี่
เออเออจะเอาลงไป
ห้า
เออเดี๋ยวบอกอย่างนี้
หก หกเจ็ด โอ้ย ขันจะเก็บขึ้นมาโหลดก็ได้อยู่เด้พี่น้องแต่กับบุรุใจพี่น้องว่าอยากให้เฮ็ดแบบใดครับ นี่ก็ได้ปาดมือเดียวครับผม เฮ้ย ดอกแล้วเป็นตาหักตาหัก เก็บจังสีโรดพี่น้อง เฮ้ต้องไปปาดขาเอา งามงามงามอุ้ยงาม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 เตะปากตับตับ งาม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 เตะปากตับตับเลยโอ้ยเห็ดผึ้งข้าวก็มี อาบาติโท เห็ดผึ้งเขาก็มีพี่น้อง
เดี๋ยวยังเดี๋ยวบุญ
พี่
เอาอยู่คนเดียวถาก่อนเนี่ย
ดอกเดียวนึงก็สิมาหยาดเถอะ พี่น้องพี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้อง ฮะ พี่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 เฮ้ยเก็บเอาเลยครับไม่ปาดเลยครับตอนนี้ บ่ปง บ่ปงบ่ปาดเลยตอนนี้ ทำไมไอ้เพื่อนกำลังเกิดใหม่
จุ่มเป็นหน่อยๆก็มี
เออเขาเป็นพี่พี่จะเบิ่งติกำลังเกิดละ
อ้าวพี่น้องดอกน้อยๆเพิ่นกำลังมีครับ
ปาดไอ้ ข่อยบ่มีขากล้องตั้ง
อันมืออื่นมาอีกบ่นี่บ่ติ
เก็บเอาโลด
มาสิจงไว้
ไอ้อาจจะเบิ่ง อาจจะเบิ่งดอกนี้แดนแดน
เออจังสิแน่แม่
แบบงาม
มันจังเต็มตาไว้
อืม
ว้ายนี่มองที่ละนี่นี่ละซ้ำนี่
พี่สีเจ้าย่างไก่
จัง
อืมนั่น
ย่างอยู่มันน้อยอ๋อแต่นี่เอาอยู่
นั่นพี่ดิ
น้อยๆจงไหวอยู่
มื้ออื่นสิมาเอาบ่
มืออื่นมาบ่
มาเพื่อนกิน
นะ มืออื่นมาบ่นี่จงไว้บักหลายหนึงนี่บ่ขนาดไง
แม่ที่เลย
นี่มันซ้ำนี่เอาอยู่
มันบ่ทันละเต็มที่
แม่นมันมืออื่นเนี่ยพอดีงามเลยดอกมัน
แม่น
แม่น
มืออื่นพอดีงามเลย
จังมาย่างไปย่องตีนไปเบิ่งเลยเอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่
มันบ่ทันได้ใหญ่พอเก็บเลยเดะนี่
เออให้มันดอกซ้ำของเจ้าเมื่อกี้
อืม อืม
เสพโพ นี่ล่ะ
เห็ดจุ่มนี่แห้งบักงามเลย เห็นบ่ว่าเห็นหอดเห็ดป่ะเนี่ยเอ้ารัตนาไปเห็นหอด
โอ้ทีเดียว
พี่พี่น้องเหยียบเหยียบเด้อพุ่นน่ะนั่นนั่นละจุ่มนี่ละ มันสิเหยียบมันสิเหยียบ
อันนี้ดอกนึงขางมือจัง
ใส่ ใส่
มันกำลังเกิด
ว่านี่ ดอกงามพี่น้อง
อื่นมันสิจำได้บ่ว่าอยู่ห้องใด
ดอกงามงาม จำได้อยู่ข่อยเคยมาเก็บเอาอยู่
บ่
พุ่นน่ะพี่น้องพี่เขาดึงกันมากลับ
ครับ
ทางน้องปาด
ดอกน้อยๆกัน
พุ่นทั้งเทิงในแห้งงาม เลี่ยงกันลายสายว่ามันเขียว
มันมันเฮ็ดหยัง
เปิดใบไม้ออกหมดด้วย เปิดใบไม้ออกหมดด้วยพี่เปิดพี่เปิดพี่น้ำเปิดพี่น้ำพี่พี่ข้างหน้านี่ เอ
โอ้้
ย
ย ตรงไหนพี่น้อง
เห็ดสวยเลย
เบิ่งเขากำครับ สวยงามเลยครับ โอ้
สุดยอดเลย โอ้สมังงามครับเด็กเอาลูกนี่ อากาศก็อากาศก็แห้งครึ้มบ่ที่นี่ เออ เห็ดกะเละบรรยากาศกะเละแหล่คนกะเละ แหล่ ผู้มาหาเห็ดมื้อนี้ก็มีแต่ผู้แหล่ๆ แหล่ใส่กันหมดเอารถ
เลยหาบ่เห็น
ก้มแล้วบัดนี้พี่สี
เละใส่กันหมด
นี่มันออกแถวนี้นะแม่นหมดเลยน้ำอันดินอีแม่นะแถวนั้นออก
นี่หยังสั่นเบิ่งแต่เหล่ๆของบ่เหล่บ่เบิ่ง
ป๊าดอันนี้แห้งแหล่ครับ อันนี้เห็ดตับงัวตับควาย
เอาปะ
เอามาโซสิ นะเห็ดตับงัวตับกล้วยครับกินแล้วมันจะแค้นแค้นจักหน่อย
เอาคือว่าอย่างนั้น
<laughs> ไม่เอาดอก เราจะไม่เราจะไม่เอาปนหมู นี่ดีเห็ดตับงัวตับกล้วยมันกินได้อยู่ แต่ว่าไม่เอา
มันเท่าหรือเปล่า
มันเลือกได้
เอาของอร่อยก่อน
ใช่เอาของหวานก่อน เก็บของหวานไปเพิ่มน้ำตาล
เห็ดกำลังอัน ออก
กำลังออก
เก็บของหวานไปเพิ่มน้ำตาลก่อน
ไม่ดีไม่เห็นเลย <laughs> มันน้อย เหมือนเลย ตาก็ไม่ค่อยดีอยู่
ครับผมพี่น้องครับสรุปผลงานมื้อนี้ครับนี่กระตาบ้าบอยครับผม อันนี้เห็ดขาวครับไปแกงให้คุณยายทองแล้วก็เห็ดละโงกสองดอกตาเหลียก
นี่อะไรสีขาวๆเนี่ย
ๆอันเห็ดอันนั่นแม่มันบานตั้งแต่แรกๆคน มีดอกหนึ่ง
ยังบ่ทัน ยังบ่ทัน
อันนี้ก็
ยังน้ำกุนเลย
อันนี้ก็เอาแกงขาครับ แต่ว่าดอกก็สิให้พี่เอาดอกนี้พี่สีไปกีปิ้งครับ
ไอ้คือเจะของอะไร
นี่ครับผม อันพี่น้องแนวกันสั้นอามาลืม พี่สี
เอียงกันสั่น
แนวกันสั้นของอามาน้ำอยู่
เอียง
นี่ นี่
มา
แนวกันสั้น แนวกันสั้นหาสี
อันนี้แม่มีอยู่นะ
มีอยู่ อันนี้ของกระตาพี่ห้อยดินครับ นี่บ้าบอยนี่พี่สีครับผม ครับเห็ดเห็ดปันปู
ขาดกล้วย
อันนี้เห็ดแม่นิดครับผม
ยามันกินมือแล้ว
ครับผมคลิปนี้นะครับกับพ่อได้แกงกันสู้คนอยู่ครับขอบคุณที่ติดตามเราทุกเป็นกำลังใจครับว่าบอดินที่อีสานพี่ห้อยดินที่อีสาน
เขาสั่งให้กิน
ว่าตัวอีสานบ้านเฮาด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอไว้สำนีสกอนครับไว้พบกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งลำต้นสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ กินแกงเห็ดน้ำกันครับผมคือสิบ่ได้ขายดอกพี่น้องโดนๆจังมาหา มารับหน่อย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 เร็ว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 เฮ้ย มาถึงแล้ว มาถึงแล้วมาถึงแล้ว มาถึงแล้วมาถึงแล้ว ขันเหี่ยวกับขันเหี่ยว มาไหม มามาลงมา เร็ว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  ไปไปไปเข้าบ้าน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 หนู เข้าบ้านหนูเร็ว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  บ้านหนูเข้าบ้านหนูเข้าบ้านหนูเข้าบ้านหนู อาโป ดึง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 อ่ะหมุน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 อ่ะหมุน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 อ่ะหมุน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  ไปอยู่กับอายเลยไปไปอยู่กับอายไป ไป จัดการเลยจัด การเลย จัดการเลย จัดการเลย จัดการเลยเอาอันนี้เอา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  เอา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 อันนี้เอา เอาเอาเดี๋ยว โอ้ยกูเลยวิ่งแทนแล้วล่ะ มาบักละ มามานี่มาต้องมามามาไปไป ออกมาเดินเล่นข้างนอกไปขี้ไปเยี่ยวข้างนอกไป <laughs> อัปโป อัปโป อยู่ดีๆให้ตีก่อนให้ตีก่อน ให้ตีให้ตีนั่งลงให้ตี อืมอืม เฮงวะเฮงอันนี้ เฮงเรียน